เบื่อไหม เช่าคอนโดทำไมต้องทำสัญญาหนึ่งปี อยากเลี้ยงสัตว์ในคอนโดทำไมต้องหลบหลบซ่อนซ่อนๆ ก่อนเข้าอยู่ทำไมต้องจ่ายเงินประกันตั้งสองเดือน ไม่รู้จักที่พักแถวนั้นแล้วจะหาคอนโดได้ยังไง คอนโดไทยมีทางออก สามารถเลือกเช่าคอนโดได้ทั้งแบบ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือ หก เดือน จัดสรรคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้แบบไม่ต้องแอบ มีหลากหลายห้องที่สามารถวางเงินประกันเพียงหนึ่งเดือนก็เข้าอยู่ได้เลย ลองใช้แผนที่ในเว็บคอนโดไทยดูสิ มันสะดวกมากเลย จุดเด่นของคอนโดไทยยังมีอีกนะ เรามี call center ให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มีทีมงานมืออาชีพคอยดูแล และให้ความช่วยเหลือตลอดสัญญา หาเช่าคอนโดง่ายๆ เพียงแค่กรอกสถานีรถไฟฟ้า สถานที่สำคัญ หรือสถานศึกษา การันตีจากผู้เช่าจริง